ครับ สวัสดีครับ เอิร์ธสายจกนะครับ นี่นะครับ วันนี้ก็ ย้ายรถมาลงงาน สามสิบไร่ครับ โอ้ เหยียบหอยตะลุมเลย ฝุ่นคลุ้งเลยครับ นี่ข้าวก็เริ่มสุกแล้วครับ ตรงไหนสุกก็สุก ตรงไหนเขียวก็เขียวเนาะ ไม่รู้ลงคันเดียวหรือสองคัน เพิ่งยังไม่ถึงหน้างาน เพราะว่าเขาบอกว่าอีกคันเกี่ยวรอแล้ว ให้ย้ายรถมาตาม มาจากโรงงานห้าสิบไร่ครับ วันครึ่ง ข้าวล้ม เกี่ยวยากมาก นี่ก็เพิ่งย้ายมาสมทบ อู้ หกล้อครับ เทรลเลอร์หกล้อมันโยกหน่อย มันไม่เหมือนเทรลเลอร์สิบล้อมันนิ่ง มันไม่ค่อยโยก ล้อมันเยอะ แต่ว่าหกล้อมันจะคล่องตัวกว่า ล้อมันจะคล่องตัวกว่าสิบล้อ เวลาวิ่งตามทางลาดยางอะไร อ่ะ มารอชมตอนถึงหน้างานก็แล้วกันครับ โอ้ ลูกน้องนั่ง ไม่มองอะไรเลยอันตรายนะนี่ กิ่งไม้ก็เยอะ สายไฟอะไรด้วย อ่ะ เดี๋ยวรอชมหน้างานกันครับ อ่ะ นี่ ถึงแล้วครับ สงสัยน่าจะตรงนี้แหละครับ โอ้ นี่ ชี้ไปข้างหน้าครับ น่าจะลงตรงนี้แหละครับ ช่วยกันหน่อย โอ้ มากางขาแล้วกางขาแล้ว
โอ้อันนี้ถ่ายคลิปอะไรมาเลยถ่ายโอ้ยถ่าย
นี่จะเอา นี่จะกำลังจะเอา รถ นี่กำลังจะเอารถลง เดี๋ยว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  เอาเลย เออ
เลยถ่ายคลิปเออ
ครับฝากกดไลค์กดติดตามช่องเอิดสายจกด้วยนะครับสวัสดีครับ